สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้นกด้วยเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะวันนี้ก็แบบว่าไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่ได้ทาลิป หน้าก็เลยเหมือนคนป่วยเลยนะคะ แบบว่าเหมือนเลยแหละนะคะ เพราะว่าพอไม่ได้ทาลิปปุ๊บปากนกค่อนข้างที่แบบซีดเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นกจะพาดูบรรยากาศตอนนี้นกอยู่บ้านอานะ คือแบบวันนี้แดดออกนะคะ แบบแดดออกแบบสุดๆมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่อุ้ยกับอาก็ไปงานขาวดำนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวแต่พ่ออุ้ย ร้อนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเสื้อมัดย้อมคลามเนาะที่เป็นสีนะคะที่เป็นแบบสีสีอ่ะมีสีแดงชมพู เหลืองไพลนะคะ สีเขียวทะเล แล้วก็ สีแดงเนาะสีแดงสีส้มนะคะใครสนใจทักมาสอบถามได้ที่ LINE แอดนกนะคะ @slm2980W @slm2980W นะคะ หรือจะเบอร์ 0616632569 นะคะ โทรมาได้เนาะสำหรับใครที่แอดไม่เป็นนะคะ แล้วก็มีกระติบข้าวยายพา แล้วก็ แบบขาวคามก็มีนะคะ แต่แบบขาวคามจะตัวละ200เนาะนกยังลดราคาอยู่นะคะสำหรับที่เป็นสีสีเนี่ยตัวละ290นะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ แล้วก็มาสอบถามได้ว่าเหลือมีเบอร์อะไรบ้างสีนี้มีเบอร์ไซส์อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ทักมานะคะกินข้าว กินข้าวด้วยกัน ทอดไก่เลย ปิ้ง ปิ้งกับทอด เจียวจัง วันนี้ไม่อยากทาลิปนะคะอยากแบบ เนี้ย น่าสบายๆดูโซมไปเลยอะ ดูเหมือนคนป่วย พักผ่อนน้อย แป๊บนึงนะคะขนส่งมา สวัสดีค่ะ หนึ่งชิ้นค่ะ ไม่มีค่ะ จ้า ซับจ้ากระเป๋าบอ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวนกก็จะไปซักผ้าต่อนะคะ ซักผ้าตากผ้านะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็ไม่น่าจะได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนกลางคืนเนี่ยนกจะขึ้นไลฟ์หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นกด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย